แล้วเวลาผมทำอาบอบนวด30 ปีก่อน มันเป็นแค่ส
ให้ทั้งประเทศแต่ว่าผมทำดีที่สุดแล้วแต่แม่เขาไม่เอา
ผมชื่อเด็กชายกฤษดาผลเลื่อยครับ
มาตัดผมทรงอะไรครับ
ทรงที่แบบเป็นนักเลงครับ
ทรงเป็นนักเลงมันก็ตัดยากนะแต่ว่าเอาทรงกากบาทกลางหัวเลยเนาะ
ครับ
เอาเป็นเครื่องหมายคูณเนาะ
ครับ
ครับเดี๋ยวผมจะรับ ตอบสนองครับว่า ทรงกากบาทกลางหัวเนี่ยเป็นทรงแปลกประหลาดเด้ทรงกากบาทเนี่ยดูนะครับ ผมก็จะกึบข้างหน้านี้ก่อน เพื่อให้มันเป็น มุม นะครับช่างอ้อนบาร์เบอร์เขาสั่งทรงกากบาทกลางหัวทรงนักเลงผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะผมก็ต้อง ไม่เอาให้เป็นนักเลงหรอกเพราะว่ามันเป็นคนที่ดีอยู่แล้ว แต่เราจะทำให้เป็นกากบาทเราต้องหามุมฉากก่อน เช่น มุมนี้กับมุมนี้ กับหน้าผากนี่ให้ได้ฉากกัน ดูนะครับ ทรงกากบาทกลางหัวพอเราหามุมได้นะดูนะ นี่ดูนะครับ ผมก็เอาปัตเตอร์เลียนติดกับมุมนี้เลย กากบาท ทรงกากบาทกลางหัว ฝั่งจากฝั่งนี้มาถึงนี้ก็ให้เหนืออยู่หลังริมใบหูนะครับเนี่ย ทรงกากบาทนะ
ริมพ้นหู
ครับ นี่ ดูนะครับทรงกากบาท
โอ้ย
ผมใช้มุมนี้นะครับเนี่ย
โอ้ยหัวก็โล้นนี่ตัดผมอยู่เนาะ
เนี่ย
<laughs> สวัสดีปีใหม่ครับท่าน
ครับ ครับสวัสดีครับ
<laughs>
อันนี้เป็นทรงกากบาท
โอ้ย โอ้ย รอเลยเลย
เขาจะเอาทรงกากบาทกลางหัว
โอ้ยครับสวัสดีลูกสวัสดีโอ้ย
วิธีผมหามุมผมก็หาอย่างนี้นะครับโดยที่ว่าผมเอามุมหน้าผากแล้วก็ไถจากมุมนี้ไปหลังใบหู
ฮะ ตา ตาจะมาตัดผม
ทีนี้เรามาดูอีมุมนี้นะครับเนี่ย
สวัสดีลูก
จากมุมนี้ มานี้ก็มาหลังใบหูเหมือนกัน วิธีการหามุม
เอาปีใหม่แล้วเอาให้หล่อเลยมา
ครับเอาให้หล่อเลยครับนี่ดูวิธีการวางมุมนะครับ จากมุมนี้มา ปืดปืดปืดมา หลังใบหู ครับนี่ มาหลังใบหูเนี่ย มันก็จะเป็นทรงกากบาท ครับ นี่ ทรงกากบาทต้องเน้นให้ชัดอย่างนี้เลยครับสะอาดสะอาดเลย เพราะว่าวิธีมองมุมซ้ายมาถึงกลางหัว แล้วก็มองมุมมากลางหัวดูนะครับ
ตัดเป็นหน้าม้า
ครับ ด้านข้างมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ทำมุมให้ได้ นี่กากบาท ครับนี่ ทำมุมให้ได้
แล้วหนูจะตัดตรงไหนลูก
ไม่ตัดครับ
ตัดทรงกากบาทครับ
เอาเฮ้ย
ตัดทรงกากบาท
มันต้องตัดหน่อยนี่
ไม่ตัด
ตัดทรงกากบาทขอเชิ
<laughs>
ญนายออกดูเดี๋ยวจะขอเชิญท่านผู้พันเดินเข้ามาเพื่อเป็นสักขีพยานให้หน่อยครับเชิญครับ
โอเคเห็นอยู่ดูบุรีดูบุรี
เดินมาเดี๋ยวมานี่ก่อนเดินมาก่อนแป๊บเดียว
ทำไม
มา ผมจะให้มาบอกว่าไอ้วิธีตัดทรงกากบาทเดี๋ยวเดินเข้ามาอีกนิดนึง แล้วผมจะหวัดดีชาวเน็ตให้หวัดดีชาวเน็ต ชาวเน็ตเขากำลังติดตามชมอยู่ว่าทรงกากบาททำท่าชี้ดูเฉยๆครับทรงกากบาทนี่
อ้าว เดี๋ยว โอ้โอ้สวย
มันเป็นทรงแปลกเป็นทรงแปลกประหลาดที่สุดเนาะ
สวย ครับครับ โอ้สวยมากเลยดิ
มาจาก เขมรเนาะนี่
ครับ
ดูหน้าตาเหมือนเขมรไหม
เยี่ยมเลย
ครับนี่โอ้ตัดทรงแบบนี้
เดี๋ยวตัดแล้วได้เป็นคนไทยขึ้น
ครับ ขอขอบคุณชาวเน็ตทุกคนแล้วก็ท่านผู้พันคนนี้ท่านเป็นคนดีแล้วก็พาเด็กมาตัดทรงกากบาทซึ่งเป็นทรงแปลกประหลาดสวัสดีปีใหม่เลยสวัสดี
สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่
ทุกคนทั่วโลก
ครับ
เนาะ
<laughs> นี่ผมกำลังจะมาตัดเหมือนเขาเหมือนในหนูคนนี้แหละ
อยากจะเอาเหมือนกันเนาะ <laughs>
<laughs>
ท่านผู้พันก็เป็น FC เหมือนกันเนาะ บอกชาวเน็ตทางนู้นด้วยว่าให้ติดตามดูด้วยว่างี้
ครับครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ทรงกากบาทนะครับ
เดี๋ยว ผมดูดบุหรี่
ครับครับผมครับ นี่ดูนะครับทรงกากบาทของช่างอ้อน
สวยสวยสวย
ช่างอ้อนตัดเสร็จแล้วครับ
เนี่ย
ทรงกากบาทเนี่ย
บุหรี่ทำไมรู้ทำไม
ผมก็ทำให้ดูเดี๋ยวจะสรุปให้ดู
คิดเลย
ครับเดี๋ยวทำให้นี่ดูด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ดู เนี่ย
ทรงกากบาทนี่เราก็โค้งให้เขานิดนึง
นะ
ให้เป็นรูปวงกลม
ก็เอา บอกตาสิลูก
อย่างนี้ ดูนะครับ
มาจากบัตร
ทางด้านหลังใบหูนี่ต้องให้มันเท่ากันอย่างนี้นี่
ขายเปล่า บีบตูดเป๊ะเลย
ให้มันได้ฉากของมันอย่างนี้นี่มันวน
นี่นี่นี่
ให้เป็นรูปตัวยูคว่ำ ด้านหลังเนี่ย ให้เป็นตัวยูคว่ำ
อร่อยไหมลูก
ครับ
ไอ้หนูเรียนหนังสือชั้นไหนแล้วลูกเนี่ย เหรอ
แล้วก็ดูมุมให้ได้ฉากแล้วก็กลับให้เกลี้ยงเลยข้างบน
ไอ้หนูเนี่ยหัดดูบุหรี่ตั้งแต่เด็กเลย
ครับ
ขอเดาครับ
เดี๋ยวยังก่อนให้เสร็จก่อน
เราอยู่ได้มันดี เรายังไม่ได้
ยังเด็กอยู่ยังเล็ก
มีงานทำเลยเมื่อเรามันสิ้นเปลือง พ่อแม่ต้องเสียตังค์
ครับ
ไปดูดไป ไม่ทำอย่าไปดูนะ เลิกได้ก็เลิกเลย ยัง
ฉายาของเด็กนี่ก็เป็นเด็กบอยสเกลแหละครับชื่อทรงบอยสเกล
ตาเนี่ยนะ ตายังตั้งแต่เกิดมา จนเกษียณมาเนี่ย
ตัดทรงนี้โอ้โหผมก็ทำให้อย่างดีเลยเขาอยากได้ทรงนี้จริงๆ
อยู่มานานจริง
ครับเนี่ย
ลุงไม่ได้ไปขอ
ดูให้สรุปเลยนะครับนะ ด้านหน้าก็ให้เป็นหน้าผากอย่างนี้
มาสุพรรณบุรี
ให้ได้มุมหน่อยนะตรงนี้ให้ได้มุมนิดนึง
นี่มาสงกรานต์ มาไม่สงกรานต์ปีใหม่
อย่างนี้ อย่างนี้
นี่จะมาให้ตาออดแก
นี่
ตัดไถๆขึ้นให้หน่อย
ครับผมนี่ดูนะครับเนี่ย
ปีใหม่ไงตัดใหม่ไงผม
ครับ
ตาก็จะเป็นคนรุ่นใหม่เหมือนกันนะไม้ตาออดที่ตัด
ครับ ครับนี่เสร็จแล้วนะครับนี่ผมจะสรุปให้ดู
ตาเมาแล้วนะเมามา2 วันแล้ว
การสรุปให้ดูนะครับเนี่ย ว่ามันเสร็จแล้วมันเป็นอย่างนี้นะครับทรงกากบาท
เยี่ยม
ดู เดี๋ยวดูก่อนครับทรงกากบาทเนี่ยดู ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงผมก็เขาตามใจเขาแหละครับ ด้านหลังด้านหน้าเนี่ยผมก็ถ่ายให้ดูนี่
ไลฟ์สดไลฟ์สด
ดูนะครับด้านหลังก็ให้เป็นรูปตัวยูตัวยูคว่ำ อันนี้ก็ตัวยูหงาย ครับ
เนี่ยปีใหม่แล้วไม่กวาดออกมั่งเนี่ย
ครับครับเอาไว้ทำพรมเอาไว้ทำพรม
ต่อไปมันจะนุ่มไปหมดไปทำเป็นพรมปูเลย
มันจะนุ่มมันจะนุ่มมันเป็นพรมเลยครับ เอาขอบคุณชาวเน็ตดิ สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย
ผมหล่อไหม
ใช่ไหมครับ
เยี่ยม
ยิ้มหน่อยนึง นี่ขอบคุณครับ
ถ้าหล่อลูกหล่อมาก
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายต้อยด้วยนะครับบ๊ายบาย